ค่ะต่อมาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะของหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากรนะคะซึ่งท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้วค่ะ หม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากรอดีตสามีนางงามจักรวาลปุ๊กอภัสราถึงแก่อสัญกรรมแล้วเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนโดยตั้งบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมศพที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ หม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากรอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอนเป็นโอรสของหม่อมเจ้าขจรจบกิติคุณกิติยากรกับหม่อมราชวงศ์วิจิตรโฉมชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เคยสมรสกับอาภัสราหงสกุลนางงามจักรวาลเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มีบุตรคือหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรค่ะ ค่ะ True Insight ก็ขอแสดงความเสียใจและความไว้อาลัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องของซูเปอร์สตาร์จากฝั่งเกาหลีเรนกำลังจะมีคดีที่น่าสนใจทีเดียวล่ะค่ะ